เพื่อนๆจะหาว่าแอดบ้าไหมครับถ้าหากวันหนึ่งแอดได้มาบอกกับเพื่อนๆว่าเนี่ยแอดได้ไปเจอดินแดนลึกลับมานะที่ข้างในนั้นเนี่ยมันมีผู้คนซึ่งเขาแบบมีอารยธรรมเท่าเทียมกับเรามากเลยมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้จักเขาเลยเนื่องจากพวกคนเหล่านั้นเนี่ยเขาได้ปกปิดตัวตนมาอย่างยาวนานหรือว่าข้างในดินแดนนั้นเนี่ย มันจะมียักษ์ตัวใหญ่ที่จะมาคอยจับผู้คนไปกินหรือว่ามีบ่อแห่งนรกที่ว่ากันว่าถ้าหากใครตกลงไปในบ่อนั้นนะก็จะต้องมีอันเป็นไปตายทันทีตั้งแต่ตัวของคนคนนั้นได้ถูกชุบลงไปในบ่อคือแค่พูดมานี่หลายๆคนก็คงอยากจะหาเบอร์โทรเรียกโรงบาลบ้าให้พุ่งมารับแอดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเพื่อนๆใจเย็นๆก่อนนะเพราะว่าสิ่งที่แอดได้พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะครับแอดไม่ได้มานโขึ้นมาแล้วมันก็เป็นการพบจากนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเขาบอกว่ามันน่าทึ่งมากที่สุดในโลกยุคนี้เลยนะครับนั่นก็คือการค้นพบเรื่องราวลึกลับต่างๆของป่าแอมะซอนหรือว่าดินแดนที่นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนก็ให้การยอมรับว่ามันมีความลึกลับมากกว่าดาวอังคารอีกนะครับผมที่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาได้ไปเจออะไรมาในนั้นเนี่ย เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FN Diary ในวันนี้นะครับโดยเรื่องราวความลึกลับของป่าแอมะซอนนะครับเราก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องที่เราเราปัจจุบันได้พูดถึงกันเท่านั้นนะหาแต่ว่ามันเป็นเรื่องตำนานลึกลับอะไรที่คนโบลามโบรานะเขาได้กล่าวขานมาตั้งแต่แบบหลายร้อยปีที่แล้วแล้ว อย่างเช่นเรื่องราวที่ว่าหลังจากนครลึกลับจากแอตแลนติสได้ล่มสลายลงนะครับมันก็มีผู้คนจากแอตแลนติสนี่แหละที่ได้หอบนําเอาความรู้ต่างๆแล้วก็ไปจบยังแอมะซอนหลังจากนั้นก็ไปพัฒนาตนเองจนกระทั่งเป็นชนชาติที่แบบรุ่งเรืองมากกว่าเดิมอีกคือรุ่งเรืองมากจนกระทั่งสามารถสร้างเมืองทั้งเมืองได้มาจากเพชรนินจินดาหรือแม้ก็ใช้ทองคําอะไรเนี่ยเป็นภาชนะกันหมดเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละ มันก็เลยได้ทําให้ตั้งแต่นู้นมานะครับมันก็มีพวกยุโรปโบราณนะได้เดินทางไปยังทวีปอเมริกาใต้เพื่อจะค้นหาดินแดนลึกลับนี้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยก็จะได้ไปเจออะไรจริงๆมาด้วยนะ อย่างเช่นเรื่องราวจากบันทึกของนักสำรวจชาวสเปนผู้หนึ่งที่ก็มีนามว่าฟรานซิสโกเด o โอเรลนากับทองเพื่อนของเขานะครับหรือว่ากรุ่มของชาวยุโรปกรุ่มแรกๆเลยที่อยากจะไปค้นหาดินแดนลึกลับเหล่านี้โดยใช้วิธีการการล่องเรือจากแม่น้ำแอมะซอนตลอดทั้งสายอ่ะตั้งแต่ทางตะวันออกยันตะวันตกประมาณแบบ6,400กิโลเมตรนะนั่นแหละแล่นไปตลอด1ปีเพื่อจะหาเมืองลึกลับนี้มานะครับผมซึ่ง จริงๆถ้าจะพูดได้แฟร์ๆหน่อยก็คือบางบันทึกเนี่ยก็บอกว่าเฮียแกเขาไม่ได้อยากสำรวจอะไรให้มันลึกไปในแม่น้ําแบบนั้นหรอกนะแต่ทว่าอเผอิญว่าเฮียแกฉี่เชาะน่ะแล่นเรือเข้ามาในแม่น้าแอมะซอนใช่ไหมเสร็จแล้วก็โดนกระแสะแรงๆของแม่น้ําอ่ะไหลพัดไปจนเรือเขาหมุนกลับไม่ได้ครับเฮียแกก็เลยต้องไปตามน้ำฮะหรือเรียกง่ายๆว่าหลงป่าว่างั้นเถอะแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นเพราะความหลงป่านี่เองมันก็เลยทำให้เฮียฟันซิสโกของเราผู้นี้นะครับ เขาได้ไปเจอกับสิ่งอะไรที่เขาไม่คิดว่าเขาจะเจอนั่นก็คือพวกอารยาธรรมแบบที่เขาไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยนะครับจากตอนแรกที่เขาคิดว่าคนในป่าเนี่ยมันจะต้องเป็นบาร์เบเรียนถืออาวุธอุกาอุกาแล้วก็ไล่ตบคนใช่ไหมครับากแต่ว่าในบันทึกของเขาเนี่ยกลับเขียนว่ามันเป็นตัวเมืองที่แบบมีตึกใหญ่ๆสร้างติดๆกันอยู่สองข้างแม่น้ํายาวไปกว่า24กิโลเมตรอ่ะเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่พวกสเปนเคยเจอมาหรือ พอพวกเขาไปเจอกับชาวบ้านนะครับเฮียคนนี้เนี่ยแกก็มักจะได้ยินเรื่องราวของตำนานยักษ์ศักดิก์สิทธิ์ประจําท้องถิ่นที่ว่ากันว่าอยู่ๆมันก็มัก,มก,มกจะออกมาล่าเนื้อขนถากเราเนี่ยไม่เอาอะไรไปบูชาย,ยันให้มันมีการนําเอากระโหลกข,ของสัตว์้ายในตำนานที่ชาวบ้านได้ไปฆ่ามานะครับมาทําเป็นแบบเครื่องประดับอัญ,ญมณีด้วยหรือว่าเรื่องราวของบ่อประตูนรกครับที่ก็าว่ากันว่าถ้าใครได้กระโดดลงไปในนั้นนะ ก็จะไม่มีโอกาสได้กลับมาอย่างโลกแห่งนี้เลยนะซึ่งประเด็นก็คือเอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่คนชนเผ่าเดียวที่แบบอยู่ริมแม่น้ําเล่าให้เขาฟังด้วยนะแต่ว่าพอเขาแล่นเรือไปเรื่อยๆเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเผ่าที่อยู่ห่างกันไปกว่าหลายร้อยกิโลเมตรนะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังได้พูดถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติอันนี้อยู่เลยซึ่งแบบมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับผม เพราะว่าไอการเดินทางจะติดต่อกันในยุคอะไรสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนในยุคนี้นะที่แบบขับรถข้ามเมืองไปแล้วก็เอาเรื่องไปบอกเล่าได้นั่นแหละครับนักสำรวจที่ชื่อว่าฟรานซิสโกผู้นี้เนี่ยก็เลยคิดว่าไอเรื่องตำนานต่างๆที่ชาวบ้านเล่าเนี่ยมันจะต้องมีมูลความเป็นจริงอยู่อย่างแน่นอนเลยดังนั้นนะครับเมื่อเขาได้กลับมาถึงสเปนเนี่ยเขาก็นำเอาเรื่องราวที่เขาไปเจอเนี่ยแหละ ปีบอกคนในเมืองเขาหมดเลยครับว่าเนี่ยมันมีอารยธรรมแปลกประหลาดอะไรในป่าแบบนี้แล้วมันก็มียักษ์มันมีแบบบอลนโกอะไรที่ฆ่าผู้คนอยู่ด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่เขาได้รับตอบกลับมาจากคนบ้านเขาก็คือบ้าครับผมเพราะว่าคนยุโรปในสมัยนู้นเนี่ยเขาหนึ่งจะมีความเชื่อว่ามันจะไม่มีที่ใดในโลกณนะตอนนั้นนะที่แบบแบบสามารถจเจริญขึ้นไปได้ก้าวไกลกว่าย,ยุโรป หรือ2ก็คือเอาละถึงแม้จะมีบางคนที่เชื่อเรื่องราวของเฮียฟรานบ้างนะครับแต่พอในเวลาต่อมาที่มีผู้คนพอจะเล่นเรือไปหาไอเรื่องราวในตำนานดังกล่าวที่เฮียฟรานได้กล่าวถึงกันบ้างเนี่ยมันก็ไม่มีใครไปพบเมืองอรารยธรรมดอยอะไรแบบที่เฮียฟรานได้พูดเลยนะคือมีแบบตึกสูงสูงยาวติดกันเป็นแบบหลายกิโลเมตรจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยแหละนั่นแหละครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไอเรื่องราวของเฮียฟรานนะครับก็เลยเหมือนกับเป็นเรื่อง โกหกหลอกลวงของนักสำรวจที่ก็แบบมีหลายๆคนคลาสสิกในยุคนั้นเขาชอบทำกันน,น,นะครับผมและผู้คนก็เชื่อมาตลอดเลยว่าไอ้ดินแดนบนโลกกว่า7.6ล้านตารางกิโลเมตรที่ชื่อว่าป่าแอมะซอนเนี่ยมันน่าจะไม่เคยมีอารยธรรมอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ไปตั้งถิ่นฐานหรือถูกพัฒนามาในป่านั้นเลยนะคือไม่ต้องอะไรมากอะฮะ แค่เพื่อนๆได้ลองมาเห็นรูปนี้ที่แอดแปะเอาไว้ให้นะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้สึกถึงอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมคือถ้าหากใครไม่ได้มองหน้าจอฟังแอดเพื่อกล่อมหลับอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องมองหน้าจอเดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ฟังคือรูปนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพของเมืองแห่งหนึ่งจากบราซิลนะครับที่ก็ตั้งอยู่ติดๆกับป่าแอมะซอนหรือคือตั้งแบบหลังชนหลังอะที่ทางด้านขวานะครับเราจะเห็นว่ามันมีเมืองของผู้คนอะอยู่กันอย่างแน่นแออัดมากเลยใช่ไหมครับ แต่พอเลยเขตเมืองเข้าไปทางด้านซ้ายของรูปภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีบ้านสักหลังหรือไม่มีถนนเส้นใดเลยนะครับตัดเข้าไปในป่าแห่งนั้นเลยคือจะมีแต่แม,แมกไม้ที่แบบอัดกันแน่นเอียดย่งป่ากระป๋องอยู่นะนั่นแหละป่าแอมะซอนมันมีอะไรลึกลับทำไมมันถึงได้ทําให้ผู้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะขยับขยายเข้าไปสร้างอาาเขตอะไรในป่าแอมะซอนหรือว่าเข้าไปถางไร่ทํานาในนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นไอการถางไร่ทําเกษตรเนี่ยแหละ ที่ทําให้ผู้คนเขาเชื่อว,ว่ามันน่าจะไม่เคยมีใครได้อยู่ในป่าแอมะซอนมาตั้งแต่ยุคโบราณกาแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองย้อนกลับไปมองอารยธรรมใหญ่ๆของโลกไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมเมโสโปเตเมียเออยิป์โบราณเอยหรือแม้กระทั่งพวกมายาอินคาแถวๆบ้านของแอมะซอนเนี่ยทุกๆอารยธรรมนะครับ มันก็ต้องเริ่มต้นขึ้นมาจากการปลดล็อกสกิลในด้านการเกษตรอย่างกานทําฟาร์มหรือว่าการทําไร่อะไรในสกิลใหญ่ๆก่อนนะนะเพื่อแบบพอเราทําฟาร์มมีอาหารมากพอใช่ไหมผู้คนก็ไม่จําเป็นจะต้องออกไปล่าสัตว์ไปหาของอะไรจากข้างนอกมากินละ คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีเวลามากขึ้นในการมาพัฒนาอารยธรรมของตนเองไม่ว่าจะเป็นแบบมีเวลามาสร้างสรรค์าง,งานศิลปะใหม่ๆสร้างสิ่งปลูกสร้างเล็กๆจนกระทั่งได้ขยายไปเป็นพระราชวังใหญ่ๆแล้วก็กลายเป็นอาณาจักรไปในที่สุดนะครับผมแต่แบบทีนี้ถ้า Amazon เนี่ยมันไม่มีการค้นพบว่ามีผู้คนได้เคยมาถางป่าทำไร่อะไรอยู่ในนั้นเลยคนก็เลยฟันธงไปว่าเนี่ยแหละป่าแห่งนี้นะครับมันน่าจะไม่เคยมีใครมาอาศัยอยู่อย่างแน่นอน ซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่ว่ากันว่าทําให้คนไม่กล้าเข้าไปถางหญ้าถางป่าจนทําไร่อะไรข้างในนั้นได้นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องราวของผีผีสางๆรล้นะแต่เขาว่ากันว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของดินในแอมะซอนนะครับคือไม่รู้เพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่าถ้าแอจะบอกว่าดินของป่าแอมะซอนเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะเป็นดินที่แบบกากแล้วก็เหยียกที่สุดต่อการเพาะปลูกในโลกเลยนะครับ คือเขาว่ากันว่าดินจากแอมะซอนเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดมีความเปรี้ยวจนปลูกอะไรก็แทบจะไม่ขึ้นนะ่ะซึ่งนั่นแหละด้วยความที่ดินมันแย่แบบนี้นะครับเขาก็เลยตีความไปว่าคนก็ไม่น่าจะเข้าไปถางป่าทําการเกษตรอะไรหรอกซึ่งเมื่อพูดมาแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะงงขึ้นมานิดๆแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวแอดถ้าหากดินมันเหยียบแบบนี้แล้วป่าเขาทำไมถึงนด้งอกเงยเขียวละมอ,อกกันขนาดนั้นละ่ะก็ต้องบอกว่าใช่ครับไอ้ป่าเขียวๆที่เพื่อนๆเ,เ,เห็นอยู่เนะี่ยมันได้งอกเงยขึ้นมาได้แต่ว่า มันไม่ได้งอกเงยขึ้นมาจากสารอาหารที่มันได้มาในดินจากป่าแอมะซอนนะหาแต่ว่ามันได้งอกมาจากเหล่าแร่ธาตุต่างๆที่ที่ถูกพัดหออมาจากที่อันห่างไกลอีกที่หนึ่งครับซึ่งเพื่อนๆอ,อาจจะคิดไม่ถึงเลย นั่นก็คือทางตอนกลางของทวีปแอฟริกาหรือแถบๆทะเลทรายซา,ารารานั่นเองใช่ครับเพราะว่าไอดินแดนตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนนะครับมันก็เคยอุดมสมบูรณ์มีทะเลสาบอันใหญ่มาก่อนแล้วไอ้ทะเลสาบนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่ามันได้อุดมไปด้วยแหล่งฟอสฟอรัสหรือว่าแร่ชนิดหนึ่งที่เขาเอามาทําเป็นปุ๋ยอยู่เนี่ยแหละแต่แต่ว่า เมื่อหลายพันปีก่อนนะครับทะเลสาบมันก็ดันเกิดการแห้งขึ้นครับแห้งเป็นทะเลทรายเลยนี่แหละแล้วพอมันแห้งเสร็จจะไม่พกฟอสฟอรัสอะไรต่างๆนะมันก็กลายเป็นฝุ่นดินนะครับผมหลังจากนั้นพอมันถูกลมพัดมาตามทิศทางการหมุนของโลกเนี่ยไอพวกฝุ่นดินเหล่านั้นนะครับมันก็ได้นําเอาไอฟอสฟอรัสหรือปุ๋ยเนี่ยมาตกลงยังบริเวณพื้นที่แอมะซอนของแอฟริกานะครับ ที่อันนี้ถ้าใครลองไปตีเส้นในแผนที่เล่นๆดูจากซาฮาร่ามาถึงแอมะซอนนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงกันนะครับผมนั่นแหละเขาก็เลยว่ากันว่าไอปุ๋ยต่างๆที่มันได้ปลิวมาจากแอฟริกานี่นะครับมันก็มาป้อนให้กับต้นไม้ตรงแถบแอมะซอนเลยนะครับแต่ด้วยความที่ต้นไม้ตรงเนี้ยมันเยอะมากเวลาพอปุ๋ยมันลงหน้าดินปุ๊บใช่ไหมมันยังไม่ทันซึมลงไปในดินเลยมันก็ถูกต้นไม้เนี่ยดูดไปใช้แล้วนะครับบวกกับ ด้วยความที่แอมะซอนมันเป็นป่าฝนเนี่ยพอปุ๋ยมันลงหน้าดินปุ๊บใช่ไหมน้ำมันก็ตกมาชะล้างปุ๋ยลงในแม่น้ําหมดเลยนั่นแหละครับด้วยเหตุผลประการชนีนั่นเองมันก็เลยได้ทําให้ตรงดินของแอมะซอนนะครับไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรจะไปฝังอยู่ข้างล่างเลย แต่ทว่าความแปลกประหลาดของป่านี้ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับคือด้วยความที่แอมะซอนเนี่ยมันเป็นป่าซึ่งชุ่มชื้นอย่างมากใช่ไหมพอไอต้นไม้ต่างๆมันจะตายลงหรือว่าแค่ผลัดใบลงมาแทนที่ใบไม้มันจะกลายไปเป็นปุ๋ยและย่อยไปให้เป็นสารอาหารกับดินเนี่ยมันก็โดนพวกเห็ดราที่ขึ้นมาจากความชื้นนะครับย่อยทิ้งไปก่อนที่สารอาหารมันจะลงดินนั่นแหละด้วยความที่ดินไม่มีสารอาหารเชื่อมโยงไปสู่การไม่มีใครมาถางป่าทำไรมันก็เลยได้เชื่อมโยงไปสู่ว่า มันไม่มีอาระยธรรมอะไรไหนเคยมาปักหลักอยู่ตรงแอมซอนนี้เลยนะครับจนกระทั่งเมื่อล่าสุดมาก็คือในยุค6070ที่ผ่านมานี่เองนะครับที่โลกเราเนี่ยก็เริ่มมีความสนใจในการจะสำรวจอารยธรรมอะไรที่ลึกลับเก่าแก่ในป่านี้หรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาก็ได้ค้นพบอะไรหลายๆอย่างที่มาหักร้างความเชื่อว่าบริเวณนี้ไม่เคยมีใครอยู่มาก่อนเลยนะครับเริ่มจากการที่เขามีคนไปค้นพบภาพวาดฝาผนังที่มีตั้งแต่ในยุคหินเลยก็คือเมื่อกว่าประมาณ1 2 0 0 0ปีที่แล้วนะครับที่ในภาพนั้นเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นถึงการมีคนมาชุมนุมกันอยู่มากมายบ่งบอกว่ามันจะมีการตั้งรกรากถิ่นฐานอะไรอยู่ในแถบแอมะซอนแล้วนะครับหนำซ้ำไอที่เด็ดที่สุดเลยก็คือนอกจากภาพผู้คนต่างๆแล้วเนี่ย มันก็ยังมีการวาดภาพยักษ์อะคะคือจำได้ไหมไอ้ยักษ์ที่แอดบอกว่าเขาเล่าว่ามันมีอยู่ในแถบป่าแอมะซอนตอนต้นด้วยด้วยเนี่ยเขียนอยู่เต็มภาพเลยนะครับคือแบบเอาบะแล้วไงบะแล้วไงคนโบราณก็ได้เจออะไรกันมาเหรอเนี่ยนอกจากนั้นเองเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็คือเมื่อ10ปีเนี่ยมันก็ได้มีรัฐบาลเอลกวาดครับเขาทุ่มทุนอย่างมากในการเอาเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากมายเนี่ยไปบินเหนือผือนป่าแอมะซอนนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า ลีดร์สแกนเนอร์หรือว่าเทคโนโลยีขั้นสูงในการจะยิงลำแสงอะไรส่องมาจากที่สูงนี่แหละเพื่อจะเก็บความขรุขระที่พื้นนะครับก่อนจะนำเอามาทำเป็นแผนที่และนั่นแหละจากการสำรวจครั้งนี้นะครับเขาก็ได้พบสิ่งแปลกๆที่อยู่ในป่าแอมะซอนนี้เพียบเลยก็คือแทนที่ไอ้พื้นดินข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นพื้นดินแบบป่าไม้อะไรธรรมดาใช่ไหมเขากลับเจอรูปทรงเรขาคณิตอนะซ่อนอยู่ข้างใต้แอมะซอนกันแบบเยอะแยะเลยนะครับ เอรูปทรงเรขาคณิตต่างๆเหล่านี้มันก็แน่นอนว่าไม่น่าจะถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติได้นะครับผมคือโอเคล่ะในธรรมชาติมันอาจจะบังเอิญเกิดรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมขึ้นมาได้แบบนั้นแต่มันก็ไม่ใช่แบบเกิดมาผุดๆติดๆกันแบบนั้นหลายๆอันซ้ำๆกันนี่ซึ่งมันก็หมายความว่าไอ้ตรงบริเวณนี้นะครับมันน่าจะมีชุมชนหรืออารยธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อย่างแน่นอนเลยแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะอยู่กันแค่แบบชุมชนเล็กๆ10บ0คนนะ แต่มันอาจจะเคยเป็นอาณาจักรที่แบบมีคนอยู่กันเป็นกว่าล้านคนเลยอะซึ่งไอ้เลขล้านกว่าคนนี่สมัยก่อนถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากนะแต่ว่านั่นแหละมันก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอา้าแล้วพวกเขาจะทําได้ยังไงกันละ่ะคือสร้างอารยธรรมมาโดยที่ไม่ได้ถางป่าทําไร่กันเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าอันนั้นเราก็มองตามตํารามากเกินไปนะครับผมแต่ถ้าเราลองมองแบบใหม่ดูละ่ะก็คือมองว่าพวกเขาเนี่ย อาจจะค้นพบวิธีอะไรขึ้นมาบางอย่างหรือเปล่าที่สามารถสร้างอารยธรรมได้โดยไม่ต้องถางป่าคือว่าปลูกไร่ไปอยู่กับป่าด้วยเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับผมก็คือเวลาที่เราพูดถึงการทําฟาร์มทํานาอะไรเนี่ยเราก็มักจะคิดถึงผืนดินผืนเดียวที่มีแบบพืชชนิดเดียวเรียงกันเป็นตับเลยใช่ไหมครับผมแต่เขาไปค้นพบมาว่าไอ้พวกชาวโบราณที่เคยอยู่ในแอมะซอนเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีการปลูกพืชแบบ ปลูกสลับกันไปสลับกันมานะครับผมก็คือพอเห็นมีที่ว่างอะไรตรงไหนในปา่าอย่างเช่นว่าตรงฐานต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันมีโซนอยู่โซนหนึงว่างๆก็เอามันสำปะหลังอันลงไปปลูกหรือว่าบริเวณพุ่มไม้เตี้ยอะไรมันพอมีพื้นที่อยู่ก็เอาต้นไม้สูงๆไปยัดลงมาคือปลูกแบบสเปซสปะนั่นแหละซึ่งการทําแบบนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่เป็นระเบียบนะแต่ว่าประโยชน์ของมันก็มีก็คือ1มนุษย์เราเนี่ยก็ไม่จําเป็นจะต้องถางป่านะครับและ2ก็คือพวกเขาเนี่ยจะสามารถ พัฒนาอารยธรรมให้ได้อีกแบบหนึ่งโดยว่ากันว่ามันจะเป็นอารยธรรมในแบบที่มนุษย์เรานะครับอาจจะไม่มีชนชั้นปกครองหรือว่าชนชั้นกษัตริย์ขึ้นมาเลยอะเพราะเหมือนกับพอเราทําไร่ทําสวนใช่ไหมมันก็ต้องเกิดการแบ่งเขตกันไม่ไงั้นเดี๋ยวชาวนาจะตกเพราะว่าเนี่ยไรเป็นของใครไร่เป็นของชั้นอะไรแบบเนี้ยที่ในเวลาต่อมามันก็นามาสู่ขุนนางผู้ควบคุมพื้นดินแล้วก็นาไปสู่กษัตริย์ที่ควบคุมขุนนางไอกทีคือเกิดการแบ่งชนชั้นขึ้นมาเถอะ แต่ด้วยความที่ชาวแอมะซอนโบราณนะครับเขาใช้วิธีการปลูกไร่รวมๆกับป่าไปแบบนี้มันก็เลยได้ทำให้ แบ่งแยกพื้นที่ได้ยากครับคือบางทีเขาก็ใช้แบบสวนร่วมกันใช้ป่าร่วมกันไม่มีใครแบบมาจับจองเป็นเจ้าของดังนั้นเองมันก็เลยไม่ได้มีวิวัฒนาการไปสู่ชนชั้นขุนนางหรือว่าชนชั้นกษัตริย์นะครับการอาศัยอยู่ในป่าของพวกอรารยธรรมแอมะซอนเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นการพึ่งอยู่พึ่งอาศัยมากกว่าเพราะว่าวทีนี้เพื่อนๆเขาคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าอ้าวในแอดบอกว่าดินมันไม่ดีไม่ใช่เหรอปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้นแล้วอย่างนี้เขาจะเอาของอะไรมาแทกให้มันงอกลงในดินแบบนั้นได้ยังไงล่ะ ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับคือเรื่องหน้าทึ่งที่เขาได้ไปค้นพบมาจากพวกอรารยธรรมแอมะซอนโบราณนะก็คือมนุษย์เราเนี่ยมันก็ไม่ใช่สัตว์ที่แบบจะอยู่นิ่งๆอยู่ตามบุญตามเกิดไงเพราะอะไรไม่ดีเนี่ยมนุษย์เราก็จะปรับปรุงใช่ไหมครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้าหากดินตรงนั้นไม่ดีเนี่ยชาวแอมะซอนโบราณนะครับเขาก็ได้คิดค้นวิธีการพัฒนาหน้าดินขึ้นมาเป็นหย่อมๆครับก็คือเขาจะใช้วิธีการขุดหลุมมาเสร็จแล้วก็ โยนของลงไปฝังดินจํานวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้เอ่ยเศษกระดูกหรือว่าซากสัตว์อะไรที่เขาล่าได้เอ่ยรวมถึงทานหินด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆคุ้นๆไหมว่าไอ้วิธีนี้มันคือวิธีทําอะไรครับมันคือวิธีการทําปุ๋ยนั่นเองครับผม แต่แทนที่จะทําปุ๋ยแล้วขุดขึ้นมาใช้เนี่ยชาวแอมะซอนก็ขุดหลุมไปลึกๆทาปุ๋ยแล้วก็ปลูกผักมันลงตรงนั้นเลยนะครับซึ่งหนึ่งในวัสดุที่เขาได้ใช้เยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าชาวแอมะซอนเขาทราบหรือเปล่าว่าสิ่งนี้มันมีประโยชน์อย่างมากนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวถ่านดําๆนั่นเองครับผมเนื่องจากว่าเราก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าไอ้ตัวถ่านเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการดูดซับสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น ทั้งกลิ่นทั้งสารเคมีนะครับที่นั่นแหละพอถ่านมันลงไปผสม่นในดินเยอะเนี่ยเจ้าตัวถ่านเหล่านั้นก็ทําหน้าที่เป็นเหมือนกับฟองน้ําอ่ะที่คอยดูดซับแร่ธาตุต่างๆที่อาจจะถูกน้ําพัดอะไรบ้างให้มันลงในนั้นกันนะครับและนั่นแหละพอเขามีดินที่ดีแล้วมันก็ปลดล็อกของการที่เขาจะสร้างอรารยธรรมอะไรขึ้นมางอกเงยอยู่ในป่าได้จนเป็นอรารยธรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับผม ดังนั้นเองเอเรื่องที่ชาวสเปนเขาเคยมาสำรวจก่อนหน้านั้นแล้วเขาได้มาเจอเมืองอะไรใหญ่ๆตรงนี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับผมหากแต่ว่าอา้าวแล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงแบบนี้ทำไมพอนักสำรวจได้มาในยุคใหม่คืออีกกว่า200ปีต่อมาเนี่ยเขาถึงไม่มีใครค้นพบเมืองลึกลับอันดังกล่าวนี้เลยล่ะคืออยู่ๆอรารยธรรมเหล่านี้มันหายไปไหนหมดนะครับผม เขาก็มีทฤษฎีอย่างนี้ขึ้นมาครับคือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้พวกชาวสเปนไอ้ที่เขาได้เข้ามาตอนยุคแรกๆเนี่ยเขาก็ได้นําความเรือหายบางอย่างเข้ามาสู่ชาวแอมะซอนแบบที่คาดไม่ถึงครับผมนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าโรคหรือไข้ทรพิษนั่นเองครับผมใช่ครับมันคือโรคระบาดสมัยก่อนที่มันเคยทําให้ชาวยุโรปเนี่ยตายหาตายโหงกันเป็นเยอะแยะเลยนะครับผมแต่ว่าพอมันตายหาตายโหงกันไปนานๆใช่ไหมชาวยุโรปเนี่ย เขาก็พัฒนาร่างกายจนมีภูมิคุ้มกันอะไรละติดโรคนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ที่นี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นก็คือพอชาวยุโรปต่างๆเขาได้ไปยังเงนื้อที่อื่นของโลกที่ไม่เคยเจอไข้โรคระบาดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก่อนยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกชาวแอมะซอนนี่แหละนั่นแหละครับเรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นเลยคือว่ากันว่าพอมีพวกสเปนอะไรมันลงยังแถบแอมะซอนนี้ตอนแรกใช่ไหมเขาก็หอบนําเอาเชื้อโรคมาน่ะมาดูดฆ่าชีวิตของคนแอมะซอนไปภา,ายในพริบตาไม่กี่ปีเลยจนกระทั่ง ในที่สุดก็ว่ากันว่าพวกชนเผ่าแอมะซอนอะไรแบบนี้ก็หายไปจากโลกกันเลยทีเดียวนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทําไมกันในเวลาต่อมาเมื่อมีพวกยุโรปอะไรเนี่ยเขาได้เดินทางมาตามหาดินแดนลึกลับตามบันทึกของนักสำรวจชาวสเปนผู้นี้อยู่นะครับเขาก็กลับไม่พบอะไรเลยครับคือเป็นป่ารกร้างซึ่งอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าอาวก,ก็จริงอยู่แหละที่คนอ่ะเขาตายไปหมดแต่ว่า อย่างน้อยมันก็น่าจะเหลือพวกเคหสถานอะไรอย่างบ้านอย่างวิหารอะไรให้มันเป็นร่องรอยไม่ใช่เหรอคือดูซิอย่างพวกแอสเทคอินคาอะไรหรือว่นาคนครวัดบ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าอารยธรรมก็จะหายสาบสูญไปนะครับแต่มันก็ยังหลงเหลือร่องรอยวิหารในแบบอยู่เป็นดุนดุนใหญ่ๆเลยไม่ใช่เหรอแล้วทําไมกันล่ะทําไมตรงบริเวณแอมะซอนนี่นะครับมันถึงไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยเราก็ต้องบอกว่าคําตอบเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของ ภูมิศาสตร์นั่นเองครับผมก็คือไอ้ตรงบริเวณที่เราเห็นว่ามันมีวิหารอะไรอยู่อย่างแอสเซคอินคาอะไรพวกนี้นะตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหินอยู่เยอะอยังไงล่ะผู้คนในแถวนั้นเวลาจะสร้างบ้านสร้างวิหารอะไรนะครับเขาก็ไปหยิบหินมาซึ่งหินเนี่ยมันก็เป็นวัตถุดิบที่แบบอยู่ยงคงกระพันนานใช่ไหมต่อให้คนตายไปหลายร้อยปีเนี่ยตึกที่สร้างมาจากหินมันก็ยังอยู่นะครับแต่ต่างกันกันกบตรงโซนที่เป็นแอมะซอนครับ ที่เขาว่ากันว่าส่วนใหญ่ไอ้วัตถุดิบที่คนเขานํามาสร้างบ้านกันนะมันก็จะเป็นพวกวัตถุดิบอะไรที่มีอยู่แถวๆนั้นนะอย่างเช่นไม้เอยโคลนอะไรก็คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าในป่ามันก็คงมีหินน้อยก็ขุดๆมาได้แต่ไม้กับโคโลนเนี่ยแหละแต่เพราะว่าพอเอาไม้คโคลนมาปั้นเป็นบ้านปุ๊บในเวลาต่อมาพอคนไม่อยู่เนี่ยมันก็โดนน้ําซัดโดนธรรมชาติอะไรกัดซาะได้ง่ายกว่าพวกหินนะครับ และนี่เรายังไม่รวมถึงเหตุผลที่แอมะซอนมันเป็นป่าร้อนชื้นที่มีทั้งฝนทั้งเชื้อราอะไรมาช่วยย่อยไปอีกนะนั่นแหละครับก็เลยว่ากันว่าไอการย่อยสลายจากธรรมชาติเนี่ยในเวลาต่อมามันก็เลยได้มาทําลายบ้านเรือนต่างๆที่หลงเหลืออยู่ของพวกแอมะซอนให้หมดเลยหลังจากที่เขาได้ตายไปจากโรคระบาดแล้วนะครับจนในที่สุดเนี่ยบริเวณนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับพื้นที่รกร้างมีแค่ป่าละเมาะขึ้นมาแล้วก็ทําให้คนเขาเข้าใจผิดว่าโอเนี่ยมันไม่เคยมีใครมาอาศัยอยู่เลย จนกระทั่งเราได้มีการใช้เลเซอร์สแกนอะไรในทุกวันนี้เนี่ยแหละครับแต่ทีนี้แอดก็เชื่อว,ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆคงยังค้างคาใจอยู่ก็คือแล้วไอ้ตำนานของยักษ์กินคนที่ว่าล่ะหรือว่าตำนานของบ่อนรกมรณะที่แบบว่ากันว่าถ้าใครตกลงไปเนี่ยก็จะตายไปเลยเนี่ยมันเกี่ยวกันอะไรกับตำนานพวกนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันเกี่ยวอย่างมากนะครับเพราะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการตั้งทฤษฎีว่าไอ้พวกแอมะซอนที่เขาได้มาตั้งอารยะอยู่ตรงแถวเนี่ย เขาไม่ได้มาตั้งแค่แบบพั0 0 2 0 0 0ปีนะแต่ว่ากันว่ามันอาจจะเป็นไปได้ถึง7,000หรือว่า1 000, 2 0 0 0 0ปีเลยก็ว่าได้ซึ่งไอระยะเวลานี้มันก็จะไปตรงก,กันกับระยะที่โลกของเรานะครับได้มีสัตว์ดึกดำบรรอะไรทั้งหลายแหล่ตัวใหญ่ๆเนี่ยขึ้นมาใช้ชีวิตร่วมอยู่กับมนุษย์อย่างเยอะแยะเลยนะแล้วมันก็คงจะเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นมาบ้างเนี่ยแหละยกตัวอย่างก็อย่างเช่น เจ้าเมกาทีเรียมหรือว่าเจ้าตัวสล็อตยักษ์นั่นเองนะครับผมใช่ครับเอเอตัวสล็อตที่มันเป็นตัวขี้เกียจซึ่งปีนต้นไม้เอ,อืเออ่อยๆอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยแหละแต่เขาว่ากันว่าสมัยก่อนนะครับมันจะไม่ได้แค่ตัวเล็กๆแบบนี้นะแต่มันจะใหญ่มาคือมาขนาะดที่ว่ากระทืบคนทีนะคนขี้แตกขี้แตนตายได้เลยนั่นแหละ เขาก็ว่ากันว่าพวกชาวแอมะซอนต่างๆสมัยก่อนน่าคงจะเจอไอ้พวกเนี้ยอยู่เป็นชีวิตประจําวันนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในการต่อสู้กับมันมาอย่างมากมายเลยจากหลักฐานที่เขาได้มีการไปเจอโครงกระดูกของสลอตยักษ์อยู่ในป่าแอมะซอนเพียบเลยนะครับผมนอกจากนั้นมันก็ยังมีหลักฐานของการที่คนโบราณเนี่ยเขาได้นําเอากระดูกของสัตว์ยักษ์เหล่าเนี้ยมาทําเป็นเครื่องประดับหรือว่าภาชนะด้วยนะครับผมนั่นแหละ ด้วยความที่พวกเขาได้เจอเรื่องแบบนี้อยู่เป็นเนืองๆใช่ไหมจนกระทั่งมันถึงยุคที่สัตว์เหล่านี้ได้สูญพันธุ์จากโลกไปนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องเล่าของสัตว์ยักษ์ต่างๆอ่ะมันก็ยังไม่ได้สูญหายไปไงเขาก็เล่าผ่านกันมาปากต่อปากในลักษณะของปู่ย่าพูดได้หลานๆฟังอะไรแบบนี้ที่ในเวลาต่อมาเรื่องราวเหล่านี้ครับก็คงจะผันกลายมาเป็นตำนานของพวกยักษ์หรือว่าตัวอะไรใหญ่ๆเนือธรรมชาติที่มาต่อสู้กับคนจับคนกินอะไรประมาณนั้นนั่นแหละเพราะ อันนี้ถ้าเราลองไปเอารูปร่างของตัวสล็อตยักษ์ดึกดำบรรณไปเทียบกับภาพวาดผนังโบราณที่แอได้เอามาให้เพื่อนๆดูในตอนแรกเราก็จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่ามันจะมีลักษณะซึ่งคล้ายๆกันอย่างมากเลยนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าไอ้ตำนานยักษ์ที่พวกชาวแอมะซอนเขาเล่าลือกันเนี่ยมันคือพวกสัตว์ดึกดำบรรตัวยักษ์ๆพวกนี้แหละส่วนเรื่องราวของบ่อนรกที่เขาบอกว่าถ้าหากใครตกลงไปในบ่อนั้นเนี่ยก็จะตายไม่ได้กลับขึ้นมาเลยนะครับเขาก็ว่ากันว่า บ่อนรกนะเนี่ยมันก็มีอยู่จริงในแอมะซอนครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่บ่ออะไรเชื่อมต่อกับหลุมนรกหรอกแต่ว่ามันจะเป็นบ่อน้ําร้อนอันหนึ่งครับที่ก็เพิ่งถูกค้นพบมาเมื่อปี2011นี่เองจากกลุ่มของนักธรณีวิทยากลุ่มหนึ่งที่เขาเหมือนกับจะหมกมุ่นกับตำนานเรื่องบ่อนรกอะไรของแอมะซอนนี้มากนะพวกเขาเนี่ยก็เลยได้เดินทางไปสำรวจในแอมะซอนมาแล้วก็ไปค้นพบมาจริงๆครับคือมันจะเป็น บ่อน้ำร้อนที่แหกความเข้าใจของมนุษย์เราไปทุกอย่างเลยเนื่องจากว่ามันจะร้อนมากที่แบบคล้ายๆกับน้ําต้มสุกนะครับคืออาจจะไม่ได้อุณหภูมิสูงเท่านั้นนะแต่ก็ชัวร์ๆว่าถ้าหากมนุษย์คนไหนได้ตกลงไปคนหนึ่งนะตายแน่นอนครับผมซึ่งนั่นแหละเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่น้ําจิ้มเล็กๆที่มนุษย์เราเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวป่าแอมะซอนนะครับเพราะความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับป่าเนี่ยเอาจริงๆมันก็ยังมีอยู่น้อยมากเลยนะ แล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าในอนาคตถ้า,าเรามาขุดค้นอย่างแอมะซอเยอะแยะเนี่ยเราอาจจะไปเจออารยธรรมอะไรที่มันน่าทึ่งไปกว่าเมโสโปเตเมียหรือว่าอียิปต์ที่ได้กำเนิดขึ้นมาก่อนดินแดนพวกนั้นอีกนะครับผมเพราะก็ต้องบอกว่าไอปัจจุบันที่เราได้เรียนรู้เรื่องอียิปต์เมโสโปเตเมียเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราได้รับรู้จากหลักฐานที่มนุษย์เรามีขึ้นมา แค่ในทุกวันนี้นะครับผมแต่อย่างที่บอกกําเนิดของมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีไปยาวนานมากกว่านั้นใช่ไหมครับผมดังนั้นเองถ้าหากในอนาคตมันมีอะไรอัปเดตขึ้นมาเนี่ยแอดก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเองนะครับว่าแต่ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะดูเป็นเด็กเนิร์ดมันจะดูวิชาการจ๋ามากเกินไปไหมเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบไม่ชอบอยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อหรือถ้าใครมีแฟนอาร์นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ a c e b o o k fn diary เช่นเคยนะครับและว,วันนี้เนี่ย แอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย